สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพรีวิวน้ำยาทำความสะอาดแซมนะครับ แซมเป็นผลิตภัณฑ์เช็ดถูประจำวันแซม ใช้สำหรับเช็ดถูทำความสะอาดพื้นผิวเฟอร์นิเจอร์ และเครื่องใช้ภายในบ้านเรือนและสำนักงาน พร้อมทั้งช่วยเคลือบพื้นผิวให้เงางาม ให้กลิ่นหอมสดชื่นสดชื่น ขจัดสิ่งสกปรกบนพื้น โดยไม่ทำลายพื้นผิว ลูกค้าคนไหนที่สนใจสามารถติดต่อได้ตรงที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนะครับ จบการพรีวิวเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ